สวัสดีครับ ทัวร์ลุงลุงนะครับวันนี้ทัวร์ลุงลุงจะพาไปยอดเขาภูซับเหล็กครับผมไปทั้งหมดสามคันนะครับ แล้วอีกคันหนึ่งเราไปเจอที่ รังสิตนะฮะนัดเจอกันที่รังสิต เพื่อนๆให้กำลังใจด้วยนะครับผม อ่าครับผม เราก็มารับ พี่น็อตแล้วนะฮะ พี่น็อตคนที่ ไปเขากระโจมกับเราทริปนี้พี่น็อตบอกว่าเหมือนดูถูกมาก ที่ชวนมา ขับทางดำแบบนี้
มัน คนละ division อ่ะ ผมว่าผมเคยอยู่ระดับพรีเมียร์มาดู division สามสี่
เออ
ใช่ให้น้องๆตอนเขาลอง
ก็ขับชิวๆวันนี้ก็ขับมาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ ที่ขับมานะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ
ก็เมื่อกี้เล่นกับแซดพันโดนเขาไปสามหน่อยเดียว
อ๋อ อ๋อ
บินแล้วรถน้ำมันมันสะดุดไงเดี๋ยวต้องไปไล่
เออเพราะว่าเราเราขับตัวพันมาทั้งนั้นเลย
อืม
เดี๋ยวเราพาไปดูรถหน่อย อ๋อแล้วเรามีสมาชิกใหม่ด้วยชื่ออ้น น้องอ้น อ่านี่ตัวพันทั้งนั้น ดู ชิวๆครับขับร้อยแปดสิบสบายๆ ดูดูเบาะดูเบาะ ฟุ้งฟิ้ง นะมีรูด้วย ชิวๆครับสามสี่คันวันนี้สี่คัน มาแล้วครับนี่ตัว V-Strom หกห้าศูนย์ ตัวนี้ฮะเป็น Triumph ตัวนี้เป็นเอ่อ Africa Twin โอ้โหแต่ละตัว ตอนนี้เราก็มาถึงปากทางขึ้น ภูซับเหล็กนะฮะ แนะนำนะฮะก่อนขึ้นเนี่ยจะมีร้านอาหารตามสั่ง แวะซื้อน้ำ หรือแวะ กินข้าวก่อนได้ครับก่อนขึ้นเพราะจากตรงร้านเนี้ยไปถึง ตีนเขาก็ประมาณสองร้อยเมตรนะฮะ ทางก็ทางเรียบขี่สบาย ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นออฟโรดอะไรครับ ซึ่งไม่พอใจพี่น็อตบอกว่าไม่พอใจใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่นะ
มันยังไม่ใช่
อืม
เพราะว่า เนี่ย รถพี่น็อตเขาแบบ คือเขาบอกว่า
ดอกยางคือดอกยางผมมันเป็นดอกยางสำหรับวิ่งวิบาก
เสียเกียรติรถเขามาก
ใช่
กับทางพวกนี้อืม แต่ละตัว ทางขึ้นดีนะ โอ้ทางเป็นขั้นบันไดเลยครับ อ๋อ มีไม้เท้า
ดูตอนนี้ยังยิ้มอยู่สักพักอะ สักพักเดี๋ยวรู้เรื่อง
กูบอกแล้วไม้เท้าภาระ
เย็บเลือกให้หน่อย
อะไรวะ
เขามีให้เลือกระหว่างตรงกับ
อ่ะเขามีให้เลือกระหว่าง เส้นทางสบายเฮ้ย
ชันน้อยว่ามันต้องอ้อมยาวแน่
กูว่า
ซ้าย
เขาหลอกเราเปล่า อย่างเราเราจะไปสบายทำไมวะ มากับทัวร์ลุงลุงพวกมึงต้องเลือกด้วยเหรอ
ไม่ถ้ารักสบายนอนอยู่บ้าน
เออถ้าถ้าอยากสบายเปิดโรงแรมนอน
ดูรีวิวเอา
เออ ต้องไปทางนี้ดิวะ โอ้โห ผมบอกเลยนะฮะ ใครที่ จะเริ่ม ออกเที่ยวให้มาที่นี่ก่อน เพราะว่าผมรู้สึกว่า จากโควิด ที่อยู่แต่บ้านไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย พอมาที่นี่ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยเลยอ่ะ หอบเลยอ่ะ โอ้ มันชันนะฮะ โอ้โอ้โอ้ ถ้าฝนตกมาคงคงลื่นด้วย สิบขั้นแล้วก็พักสิบขั้นแล้วก็พักใช่ไหม
ไอ้นี่ขึ้นไปนี่ที่เป็นทางลาด
นี่นี่ได้ทำอะไรฮะทำอะไรคุณทำอะไรฮะ
ไม่ลองไอ้นี่เฉยๆหยิบยาดมมาพี่ๆเขา
ลองเลยฮะ อ๋อแต่ไม่ได้เหนื่อยอะไรใช่ไหม
ดูหน้าเหมือนคนเหนื่อยปะล่ะ
เออ แนะนำฮะถ้าสี่สิบบวกแล้วอย่ามา
ให้เดินทางเดินเดิน
อืม
ทางลาดลาด
อยู่บ้าน สบายกว่า และเป็นความบังเอิญนะครับเราบังเอิญเจอพี่กมลศักดิ์นะครับ หรือว่าคุณลุงกมลศักดิ์นะครับเป็นคนที่ปรับแต่งภูเขานี้คือแต่ก่อนภูเขานี้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับคนที่ทำคนที่ทำขั้นบันไดคนที่ปลูกต้นไม้คือคนคนนี้ครับงั้นก็ไหนๆก็เจอแล้วขอสัมภาษณ์ลุงเลยแล้วกันนะครับ ใบหญ้าพวกนี้คือ ลุงถางลุงปลูกหมด
เอาขึ้นมาปลูกหมดครับ ยังปลูกไม่เสร็จเลย เพราะว่ามันมันมันทำคนเดียว
อืม
และอย่างหนึ่งก็หน้านี้หน้าฝนด้วย มันจะมันจะรกไปหน่อย
แล้วมีใครมาช่วยไหมครับแบบจิตอาสาหรือว่าชาวบ้านแถวนี้
ไม่มีครับ
ล่ะ
ไม่มีเลย
โอ้โห เขาเรียกว่าคนเนี้ย
ผมทำ
เศรษฐีคนเนี้ย
ขอขอขออนุญาตนั่งนะ ขออนุญาตนั่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ผมทำมาปีหนึ่งหนึ่งเดือนกับวันนี้วันที่ได้หกเจ็ดเจ็ดวันแล้วครับ
โหปีหนึ่งกับหนึ่งเดือนเจ็ดวัน
<laughs> เอ่อ ก็มันจะช้าหน่อยครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่า
ก่อนหน้าที่พวกผมจะเห็นสภาพเนี้ยมันเป็นอะไรฮะตรงนี้
ครับ มันเป็นเอ่อแถวนี้มันจะเป็นป่าหมามุ้ยครับหมามุ้ยจะเยอะอืม
ป่าหมามุ้ย
แล้วเป็นป่าหญ้า
อืม
ป่าหญ้า
แล้วแล้วแล้วคือหมายความว่าที่ดินตรงเนี้ยมันเป็นไม่ไม่ใช่ของใครใช่ไหมฮะ หรือว่าเป็นของลุง
เป็นเป็นเป็นของหลวงครับ ไม่ใช่ของผม
อ๋อเป็นของหลวงแต่ที่ลุงทำเนี่ยเป็นถือว่าสาธารณประโยชน์
ครับผม ใช่ครับ
ให้กับชาวบ้านให้กับ
ชาวบ้าน
โอ้
ชาวบ้านแล้วก็ต่อไปก็ ทางตำบลทางอำเภอทางจังหวัดแล้วมั้งครับ มันก็มันก็ต้องไปอย่างนี้เนาะ
อืม แสดงว่าใจลุงคิดว่าวันหนึ่งถ้ามันบูมขึ้นมา ให้มันแบบว่าคือตอนนี้คนก็รู้จักกันเยอะแล้วนะลุงนะ
ครับ
โอ้ต้องขอบคุณลุงมากเลยนะฮะที่ที่ทำโห
ครับผม
มันเกินกว่าที่จะขอบคุณนะเพราะว่าทำคนเดียว ไม่น่าเชื่อ ดอกมงดอกแล้วพวกพันดอกไม้อะไรอย่างงี้ไปเอาจากไหนฮะ
คือตรงนี้นี่ก็ ส่วนมากจะไปซื้อมาทางนั้นนะครับ ซื้อมา
ซื้อเองอะฮะ
ครับ ข้างล่างที่เห็นนะก็ ก็จะลงไว้ประมาณพันต้นเป็นเอ่อ ต้นดอกเหลืองๆเอ่อต้น ทองอุไรครับ
อ๋อแล้วต้นทองอ๋อผมเห็นแล้วที่ยังยังปลูกอยู่ฮะ
ครับ บางต้นก็ออกดอกเลยครับ
เออ ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวนะฮะมาเที่ยวแล้วมาเจอลุงกำลัง <laughs> ขุดกำลังถางหญ้ากำลังปลูกต้นไม้อยู่มาทักลุงได้นะครับผม
ครับ
นะครับเพราะว่าลุงใจดีแล้วก็ให้ข้อมูลเราเป็นอย่างดีแล้วก็ Amazing มากครับ ผมว่าในประเทศนี้น้อยคนที่จะทำได้อย่างลุงนะฮะต้องขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปชมวิวก่อนนะ
ครับผม ครับ เชิญตามสบายเลยครับเชิญตามสบายเลยนะคัรับ
ครับผมขอบคุณคร บครับ เห็นไหม เอฟ ซี นี่นับวันนิ่งพูดเหมือนยูทูบเบอร์ไปทุกวันเลย ทั้งๆที่คนติดตามมันไม่ถึงร้อย เฮ้ยอะเฮ้ยอะ เป็นไงคุ้มค่าไหม มากับทัวร์ลุงลุงไม่เคยผิดหวัง
ลุงคนคนที่
ภูเขาที่เราเห็นตรงข้ามนะฮะ ชื่อว่าภูเขาจีนแลนะครับผม ภูเขานั้นก็น่าไปเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้หรือเปล่าต้องถามไปถามคนแถวนี้ นี่ฮะ ที่คือคนแถวนี้คือเรียกว่าอ่างซับเหล็กนะฮะโอ้ยเกาะนั้น เห็นเกาะนะฮะ อยากกางเต็นท์ที่นั่น แล้วก็ใช้ชีวิต เอาชีวิตรอดอยู่ที่นั่น
เยี่ยมลุงบอกกางเต็นท์ได้
จริงเหรอ ไม่ได้วีซ่ากูไม่กูไม่ได้เพราะกูไม่ได้ขอวีซ่ามา คือกูขอเมียมาแค่วันเดียว เออถ้ากางเต็นท์นี่เดี๋ยวรอบหน้าเฮ้ย ภูซับเหล็กนี่มีจุดชมวิวเนี่ยหลายจุดนะครับผมเราสามารถเดินมันเป็นยอดหินแต่ละยอดมีสัก สองถึงสาม ยอดครับนี่ก็คือยอดหินอีกยอดหนึ่งที่วิวสวยมากๆเลยนะครับ โอ้ ยอดเขาภูซับเหล็กนะฮะ ลบห่างจากตัวเมืองลพบุรีไม่ประมาณสิบ สิบห้านาที นะ ไม่ไกลแล้วก็มาจากนี่แล้วก็จะไปเขื่อนป่าสักก็ได้ก็ก็อยู่ละแวกเดียวกันหมด แนะนำเลยฮะ แต่ถ้าเกิดอายุมากแล้วไม่ต้องมาก็ได้ ถ้าใจแบบ ใจแบบกระจอกอะไม่ต้องมา นะใช่ไหมพี่น็อต
อยู่ที่ใจคุณ คุณจะแพ้โชคชะตา หรือคุณจะสู้แค่นั้นเอง
นี่คำคม สัตว์เอ้ย อ่ะครับผมอันนี้คือของแถมฮะ เวลาเราเหลือเราก็จากเขาเออจากยอดภูซับเหล็กมา มาถึงนี่ก็ประมาณสักสามสิบนาทีใช้เวลาสามสิบนาทีในการขับรถนะฮะ ที่นี่ก็เป็นทางรถไฟ ธรรมดาธรรมดา โอเค ธรรมดา ธรรมดา โอ้โห หนุ่มๆหันมาหน่อยหนุ่มๆ โคตรเกาหลีอ่ะไอ้โคตรญี่ปุ่นอ่ะ ดูญี่ปุ่นมากเลยหน้ามึงเหมือนแบบขาวตี๋กันน่ะ ฮะ พี่น็อต
ครับผม
สอบถามหน่อยว่ามีความรู้สึกยังไงที่ได้มาทัวร์ลุงลุงด้วยกัน
ก็ อย่างที่คิดนะครับ มาทีไรก็เหนื่อยกับพี่คนเนี้ย แต่แต่แต่สวยครับสวยธรรมชาติข้างบนสวยมาก ถ้าชอบแบบเขาแล้วมองมุมแบบพาโนรามาอย่างเงี้ยสวย
อยากบอก
ขอให้มาขอให้มา
อยากบอก เอฟ ซี ไหมฮะว่า อยากให้
ทริปไหนทริปหน้า ไม่เจอผมแล้ว ขอบคุณครับ
<laughs> โอเค bye bye ทุกคน bye bye หน่อย bye bye หน่อย